ไปไหนครับคู่นี้นี่ดูแล้วมีสิทธิ์สูงเลยนะครับที่จะเกิดการน็อกโอ้โหื
อ ม
ศอกครับ วิ่งเข้ามาปักดื้อๆแต่ว่ายังไม่โดนนะครับแม่ถ้าโดนน่าคิดเลยครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้โหนี่แหละครับสัญญาณเดือดครับต่างคนต่างมีศอกครับ ของคมแล้วครับเล่นของคมๆแล้วครับจะเปิดแผลกันแล้วครับแบบนี้แหละครับ สนุกครับนี่คือศึกเพชรยินดีกมาแล้วครับมาซ้ายทางด้านของมังกรเพชรครับ สังเกตดูหมัดขวายอดซากุระดีๆนะครับแกทิ่มตรงๆแล้วก็มีฮุกด้วยครับแม่หมัดขวานี่หลากหลายครับดูครับฮุกขวาตามด้วยแข้งซ้าย ซ้ายอีกแข้งหนึ่งครับซ้ายแข้งหนึ่งสามแข้งโอ้โต้คืนมาเหมือนกันครับทางด้านของมังกรเพชร
ยอดซากุระจากอุบลนะครับหรือดอกไม้ริมทางสันติอุบลคนเดียวกันครับตอนนี้มาอยู่กับจ่าเจตเต็มตัวแล้วครับ ส่วนน้ำเงินนี่มังกรเพชรปอมวลชัยครับยโสธรแต่ว่าซ้อมค่ายมวยผู้กองรันนะครับอยู่กับโอ้โหแม่หลุดไม่ได้ครับหลุดนี่มังกรเพชรแกรอบวกซ้ายอยู่แล้วเอาเอาแม่
โอ้ยดู
มาแบบมีอาการเหมือนกันครับ
แม่เสียหลักไปครับทางด้านของมังกรเพชรแต่ว่าดูครับกลับมาตั้งหลักได้แล้วครับ ยกนี้ในช่วงต้นยกครับมังกรเพชรนี่พยายามจะเน้นแข้งขวาหน้าครับดีสกัดการเดินของยอดซากุระครับแต่ว่ายอดซากุระดูครับ เดินเร็วครับมีแข้งมีหมัดครับคอยเล่นงานทางด้านของมังกรเพชรมาถึงตรงนี้ครับแม่เกมเดือดครับมีคนเจ็บมีคนโมโหแล้วครับ ขยับเบียดเข้าไปครับทางด้านของยอดซากุระ ใช้ความใหญ่ความยาวแล้วครับ ทีต่อทีครับไปลุ้นกันไปไปดูครับกระแทกหมัดขวามังกรเพชรเองไม่ตกใจครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้อาจจะเสียหลักอาจจะพลาดพลั้งไปแล้วดูครับตอนนี้ตั้งหลักได้แล้วคือแข้งซ้าย
มานี่ครับอ่ะเดี๋ยวต้องดูครับว่าลูกทีเด็ดทีขาด โอ้โหนี่ครับยกสามยกสามนี่ โอ้โหศอกศอกศอกมาเดี๋ยวต้องดู อือหือเหมือนกลางหน้าอกจะมีอะไรแดงๆแต่ดูยังไม่เจอแผลแตกนะคุณดอส
น่าจะเหมือนโดนอะไรข่วนนะครับอาจจะโดนลูกถีบนี่อ้ามาโอ้โหถีบล้มทั้งยืนมอนยันหลักเขินเลยครับอ้าวซ้ายอ้าวโอ้ย
นี่ไง โอ้ยโอ้โหเนี่ยครับย้ำกันไปที่เดิมครับ จุกครับเรียบร้อยเลยครับจบเกมครับ โอ้โห ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วครับเนี่ยครับเดินทำดีๆครับโดนถีบไปก่อนหนึ่งครั้งครับมอนยาหลักเข้าไปเต็มๆพุงเลยครับตรงลิ้นปี่แล้วก็ต่อยซ้ำเข้าไปอีกทีครับปิดเกมเลยครับ มังกรเพชรปอมวลชัยครับโอ้โห เอาชนะน็อกครับทางด้านของยอดซากุระและสวยจัดเจตไปในยกที่สามครับโอ้โห
โอ้เหลืออีกสามสิบวิโดยประมาณครับดูภาพช้าครับ ว่าหมัดเดียวครับต่อยเข้าอู่ยุ้งข้าวครับนี่แหละครับโอ้โหบีบน้ำหนักร้อยห้าครับมีผลเลยครับ อ่าดูอีกช็อตหนึ่งปั้งเนี่ยครับต่อยเข้าที่พุงนะครับ อ่าจังหวะน่าจะไม่ได้เกร็งด้วยครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นนี่โดนถีบ น่าจะมีอาการตั้งแต่จังหวะโดนถีบล้มทั้งยืนครับเอาละครับยกนี้ยกสามนะครับดูว่าทั้งคู่นี้เริ่มจะออกอาวุธกันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ อ่าหมัดน่ากลัวครับกางเกงสีแดงส่วนน้ำเงินนี่ประเภทเหนียวหนึบอ้าวมีหมัดมีแข้งโต้ไปเหมือนกันนะครับนิโรธโอ้โหหมัดอ่าแข้งคืนไปไม่มีกินฟรีครับบนเวทีไม่มีพี่ไม่ไม่มีน้องแลกกันเลยครับดูแววตาของกรรมการผู้ชี้ขาดกรรมการศาสตราสุภาสัยโอ้โหจ้องเขม็งเลยครับอ่าใครอยู่ใครไปแดงสุโขทัยอ่าน้ำเงินนี่โอ้ยเด็กใต้รักจริงครับมาพัทลุงโอ้โหยืนกันใกล้ๆครับอ้าวบวกกันมาสิมาบวกกันใกล้ๆเลยบวกกันใกล้ๆครับ
เอาครับนิโรธบอกชั่วโมงนี้ไม่ถอยแล้วครับเดินอย่างเดียวครับเปิดหน้าชนครับหมัดเข้าไปโอ้โหนี่ครับต่อยได้แม่นด้วยครับแต่ว่าแข้งซ้ายของวัชรพลยังมีครับอ้าวดูครับ ยืนใกล้ๆไม่หนีไม่ถอยครับดูครับ เดินมาก็เดินกลับครับต่อยมาก็ต่อยคืนเสียบมาก็เสียบกลับดูไม่กลัวไม่มีใครยอมใครดูครับแข้งขวาไปครับนิโรธ
นี่ครับมาคู่มวยสุดยอดแบบนี้ครับทีมงานประกบคู่บริษัทเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนี่ครับหนุ่มโบ๊ทหนุ่มโบ๊ทกลั่นกรองไว้อีกชั้นหนึ่งโอ้โหนี่ครับวงในมาจับจับจับโอ้โหศอกมาศอกก็มาในก็มี
โอ้โหเร้าใจจริงๆครับอ่าเลื้อยกันไปเลื้อยกันมาครับตีได้ไหมตีได้ไหมตียังไม่ชัดเจนครับกรรมการศาสตราเลยแยกเลยครับอ่ะตามกันต่อนะครับยกนี้ยกสี่ครับความเข้มข้นเร้าใจนี่ต้องบอกว่าเพิ่มมากกว่ายกที่แล้วแน่นอนครับโอ้โหบวกกันอ้าวใกล้ๆใกล้ๆมีหมัดมีศอกด้วยกันด้วยครับ
มาดูครับศอกใครแม่นกว่ากันหมัดใครคมกว่ากันครับ จังหวะนี้นี่มีโอกาสด้วยกันทั้งคู่ครับเกมเปิดแล้วครับดูครับ แข้งตามด้วยหมัดหมัดตามด้วยศอกก่อนแล้วเสียบเข่าดูครับศอกซ้ายมาโอ้โหดูครับจับในนิโรธแดงไตไปทีครับทางด้านของวัชรพล ไม่สนครับล็อกถนัดไม่ถนัดเสียเปรียบหรือว่าได้เปรียบไม่รู้ครับตีสวนตีคืนตลอดแม่จังหวะนี้ไม่มีใครยอมใครเลยครับจังหวะจบจังหวะจากครับต่างคนต่างไม่ยอมเสียเปรียบครับเกมนี้ครับเป็นของทั้งคู่ครับ ต่างคนต่างเดินวัชรพลมือขวางไว้ครับแม่ทางด้านของนิโรธที่ไว้ฮุกซ้ายวัชรพลยังไงครับพยายามจะเบียดเข้าในขวางหน้าสับศอกขวาเอาครับโดนแข้งขวาคืนเหมือนกัน
โอ้โหนี่ครับศึกเพชรยินดีครับว่าคู่สองคู่สองเท่านั้นเองแต่ว่านี่ครับใส่กันแบบนี้ ไม่มีเว้นช่องไฟเลยครับมาอือหือซ้ายไปนิโรธโอ้โหแต่ว่าชลพลครับมาเกาะเหนียวเหนียว อืออือหือกรรมการแยกก่อนครับแยกก่อน
ไม่ดูไม่ได้ครับไม่ดูไม่ได้อ้าวเลือดมาแล้วเลือดมาแล้วครับมาเหมือนจะมีแผลเอาโดนหมัดบวกกันอ้าววัชรพลครับศอกมาอ่าใกล้ๆของในของในตีได้ไหมตีได้ไหมตีได้ไหมครับอ่ายังยังยังไม่ต่อเนื่องยังไม่ชัดเจนครับเหมือนจะมีแผลปริๆมาแล้วครับ
อืม โอ้โหเนี่ยครับวงในคนละนิดคนละหน่อยครับมันไม่ชัดเจนไม่ถนัดแต่ว่าดูครับวงนอกนิโรธเน้นศอกแล้วครับเปิดแผลได้แล้วพยายามจะซ้ำเข้าไปแล้วครับแต่ว่าวัชรพลไม่ยอมครับดูครับมือขวางไว้ยาวๆแล้วก็มีศอกมีแข้งฮุกซ้ายโอ้ยโดนศอกซ้ายของนิโรธนี่ครับจังหวะตั้งรับนิโรธครับแม่นยำครับ
โอ้โหนี่ครับมาใส่กันแบบนี้ครับมาท่านผู้ชมชาวต่างชาตินี่มาต้องเอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปเลยครับ
ยกสุดท้ายนะครับคู่ที่สองในการถ่ายทอดสดครับศึกเพชรยินดีครับ วัชรพล กางเกงสีแดงนะครับลูกหลานจากสุโขทัยครับอยู่ในการดูแลของสจโอพิษณุโลกครับส่วนนี้น้ำเงินนี่นิโรธสบุญมีฤทธิ์ก็ซ้อมอยู่สบุญมีฤทธิ์ครับยืนกันใกล้ๆครับสวนด้วยหมัดไปเลยครับ
สี่ยกที่ผ่านมาเราได้เห็นเกมการชกในทุกรูปแบบครับโดยเฉพาะยกที่สี่ทั้งคู่นี่ปักหลักแลกหมัดแลกศอกครับยกนี้ครับมาเปลี่ยนเกมครับมายืนแลกแข้งกันบ้างครับชิงจังหวะเน้นความรวดเร็วครับมาดูแล้วครับศาสตร์แห่งการป้องกันแล้วก็การเข้าทำคู่ต่อสู้ใครจะทำได้ดีกว่ากันครับในยกสุดท้ายนี้
นี่ครับ มาเหมือนกับว่าทั้งคู่นี่มั่นใจผลงานในสี่ยกที่ผ่านมาครับเพราะฉะนั้นนี่ครับ ยกสุดท้ายว่าตอนนี้ยังคู่คี่ดูไม่ออกครับแต่ว่านี่ครับ ใบสุดท้าย โอ้โห
จบเจ้าไม่เร้าหรือครับเสมอกันไปครับก็คาใจกันไปต่อครับไฟหน้าเจอกันอีกแน่นอนครับก็เป็นผลเสมอครับวัชรพลสจโอ เจ พี Boxing Gym ครับเสมอกับนิโรธสบุญมีฤทธิ์ไปแบบสุดมันแล้วก็คาใจครับคุณบอล
ละครับมาตามกันต่อนะครับคู่นี้เป็นคู่รองนะครับคู่ที่สามในรายการศึกเพชรยินดีครับยกนี้ยกสามครับยังเดินหน้าเหมือนเดิมนะครับเกียร์ถอยไม่มีอยู่แล้วครับเดชเพชรวอสังประภัยครับ
ดูครับนี่ครับจิ้มหมัดขวาเปิดทางแต่ว่าต้องระวังศอกซ้ายกับแข้งซ้ายทางด้านของแก่นแก้วด้วยครับ เพราะว่าบทจะออกนี่แกมาแบบดื้อๆแล้วครับไม่ทันได้ระวังครับดูครับแข้งซ้ายมาอีกแล้วครับเดชเพชรไม่สนแล้วครับเดินเบียดเดินบทท้าชนแต่ว่าดูครับแก่นแก้วตั้งไว้จังหวะสอง เดชเพชรพยายามจะหาจังหวะแล้วครับเข้าในได้อู้แต่ว่าดูครับจังหวะชิงออกก่อนแก่นแก้วเอาเกี่ยวได้เกี่ยวเกี่ยวงัดทิ้งไปเลยครับแม่ ไม่เจ็บไม่ปวดแต่ว่ามันเสียฟอร์มเล็กน้อยครับเอาลุยต่อครับทางด้านของเดชเพชร
มามาทุกเหลี่ยมมาทุกจังหวะเหมือนกันครับ มาในอดีตนี่คุณวิรัตเสียเนาครับมาสร้างมาสองยอดมวยครับไม่ว่าจะเป็นยอดขุนพลสิทธิ์ไตรภูมินะครับพันศอกร้อยเข็มหรือว่าอนันตศักดิ์พันยุตตาภูมิมาศอกขวานศอกขวานดูแล้วเจ้าแก่นแก้วนี่มาจอมศอกอีกคนหนึ่งเลยคุณออส
อ่าแล้วก็นิ่งหน้าตานี่ไม่ตกใจเลยนะครับไฟที่ผ่านมาอาจจะมีลูกตกใจบ้างครับเพราะว่าอายุยังไม่เยอะนะครับถือว่าเป็นดาวรุ่งอู้ซ้ายเอ้าหมัดสวนไปครับอ่าคู่นี้นี่ไม่มีใครยอมใครแล้วครับใครก็อยากจะทำฟอร์มดีครับเพื่อเป้าหมายนี่คือแชมเปี้ยนนะครับอ้าวแข้งขวาไปครับของเดชเพชร
ครับเดชเพชรบอกว่าสามยกที่ผ่านมานั้นยังไม่ใช่ครับของจริงอยู่ยกนี้ครับดูครับ เปิดเกมลุยแหลกครับต้องดูครับว่าแผนของเขาในยกนี้จะทำได้หรือไม่ครับทางด้านของเดชเพชรแต่ว่านาทีนี้ครับดูแก่นแก้วนี่แม่ชกได้ตามเกมเลยครับ ไม่ได้ละเอียดนะครับแบบนี้ก็ชกชกละเมียดครับเก็บทุกรายละเอียดจริงๆครับทางด้านของแก่นแก้ว แต่ก็ยังมีโอกาสครับทางด้านของเดชเพชรดูครับไม่สนอะไรทั้งนั้นครับ เบียดเข้าไปเดินเข้าไปดูครับมีหมัดอ้าวอ้าวเนี่ยครับมาแล้วครับว่าเริ่มเข้าเป้าเจอได้ลุ้นได้เฮ้แม่มีเอียงมีเมาครับทางด้านของแก่นแก้ว
อ้าวอ้าว โอ้โหนี่ครับมาสถานการณ์กลางยกสี่มาถือว่าจะเป็นไฮไลท์ช็อตเด็ดอ้าวมาตอนนี้มาหมัดมาศอกแรกบวกกันโอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับนับน็อกมีหรือเปล่า
นี่แหละครับนี่แหละครับหมัดมวยครับว่าไปลอยหน้าลอยตาไม่ได้ครับโอ้ยซ้ายครับอ่ะเดชเพชรหมัดโอ้โหดูออกออกน่ากลัวเลยครับต่อยเชือกเชือกสั้นทั้งเวทีครับ
นี่แหละครับอย่าอยู่เฉยอย่าขาตายครับทางด้านของแก่นแก้วครับพยายามตีกันเชียงวนหนีแล้วครับมีแข้งซ้ายแต่ว่าเดชเพชรไม่สนครับลุยแหลกแหกเข้าไปครับพยายามจะดูครับไม่สนอะไรทั้งนั้นครับ เล็กกว่าก็จริงครับแต่ว่าหัวใจนี่ใหญ่เหลือเกินโอกาสยังมีครับนาทีจะเสร็จในยกที่สี่
เดชเพชรเพชรเดชมาประเภทเด็กดื้อเตออย่างนี้โอ้ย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 เอียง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 คุณน็อต
เมา
โอ้เมา
เมา
แม่มีอาการเลยครับโอ้โหมาลอยลอยหน้าลอยตามพยายามจะบวกซ้ายอ้าวฝืนไม่ฝืนเกี่ยวได้เกี่ยวได้โอ้โหคู่นี้นี่ว่าสนุกเร้าใจครับเจียนไปเจียนอยู่ครับ
อือหือ โอ้โหดูครับพยายามดึงสติรวบรวมสมาธิครับทางด้านของแก่นแก้วแต่ว่าเดชเพชรนี่ไม่ผลีผลามครับได้เมานี่เขาพอใจแล้วครับว่ายกนี้ทั้งยกนี้เดินใช้ความพยายามแล้วก็ใช้ความขยันตลอดครับเอาดูครับแก่นแก้วตอนนี้ก็พยายามแล้วครับจะตั้งไว้ครับรอเสียงระฆังโมยกครับโอ้โหนี่แหละครับศึกเพชรยินดีครับ ชิงดำของแท้แล้วครับยกนี้มาดูแล้วครับเกมจะเป็นของใครแก่นแก้วแข้งซ้ายครับจังหวะนี้ไม่ถึงเดชเพชรนี่ยกที่แล้วนี่เร่งเครื่องแบบเต็มสูบแล้วก็ทำได้ดีครับทำให้เขามั่นใจยกนี้นี่ออกมาตั้ง ตั้งรับแล้วครับคอยเก็บคอยกันนะครับมีลูกทีบจุกจิกขณะที่แก่นแก้วเองพยายามจะเร่งครับแม่ทำดีมาตลอดครับมาพลาดยกที่แล้วนิดเดียวครับแม่ต้อง ต้องบอกว่าความกดดันนี่อยู่ที่ทางฝั่งของแก่นแก้วครับดูครับพยายามจะเดินเร่งเกม
อ่ะแต่ว่ามาการพลิกผันในรูปเกมนี่เอ้ายังอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับเรามีให้เห็นเป็นประจำครับ นักชกที่ เดินเปิดเกมทำได้ดีครับมามาตั้งรับมาคุมนี่บางทีคุมไม่อยู่เหมือนกันนะคุณน็อต
อ่าสลับกันแล้วครับอ่ามวย fighter ต้องออกมาตั้งรับมวยบ็อกเซอร์ต้องออกมาเปิดเกมบุกอ้าวจังหวะนี้อ่าล็อกแล้วโหนขึ้นไปเลยครับ
ใบที่สามครับ หันไปชูมือให้มุมแดงครับเดชเพชรวอสังประภัยนะครับ ย้ำแค้นเอาชนะแก่นแก้วสอบุญมีฤทธิ์แบบตื่นเต้นเลยครับ
บวกกันเลยแลกกันเลยครับอ่าบวกกันต่อโอ้ยแข้งแข้งแลกกันเอาเอาศอกมาเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนแหกครับเดี๋ยวได้เห็นเลือดครับอ่ายัดเข่าเข้าไปดูวงในครับจังหวะไข่
อืม โอ้ย อืม
มาไข่โตมีศอกใกล้ๆด้วยนะครับ
อืม แม่จังหวะไล่แขนสอดแขนเพลินๆครับแกมีศอกครับทางด้านของไคโตะแต่ว่าดูครับเพชรโทไม่สนครับ มุดเข้าไปครับปั๊มรัดฟัดวงในครับมั่นใจในความแข็งแกร่งครับโอ้ยยัดซ้ายแล้วก็ไต่เจาะยางไปทีครับเพชรโทมีหมัดเอาครับไคโตพยายามจะแทงซ้ายสวนมีศอกซ้ายเหมือนกัน ขยับเข้าไปครับไคโต แหมดึงจังหวะการเก็บการการป้องกันนี่ถือว่าทำได้ดีครับยกที่แล้วนี่เราเห็นไปแล้วครับคนละมึนคนละเมา ยกนี้จะมีคนละนับหรือไม่ครับแต่ว่าคนละน็อกนี่มีไม่ได้นะครับมีแค่น็อกเดียวเท่านั้นครับเอ้าดูครับเดือดแล้วครับ
อ่ามาอ้าวเดี๋ยวต้องดูครับกลางยกสามกลางยกสาม โอ้โหเชื่อเหลือเกินครับคู่นี้มาเลือดเลือดเดี๋ยวน่าจะมาครับ ผู้สนับสนุนทั้งสองฝ่ายนี่ฝ่ายแดงครับคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎอุปกรณ์มวย fighter ฝ่ายน้ำเงินนี่เสียชัยโตเกียวมารางวัลพิเศษเพียบครับถ้าโชว์สวยโชว์ดีไฟนี้ศอกมาไคโตะเลือดมาแล้ว
อุ้ย โอ้โห
โอ้โหพูดไม่ทันขาดคำครับหน้าผากแหกไปแล้วนะครับทางด้านเพชรโทครับ โอ้โหชกกันเร้าใจจริงๆครับอ่าเลือดกลางหน้าผากเลยครับมาแลกกันต่อครับยัดเข่าเข้าไปครับตีคืนมามาดูวงในตอนนี้ตอนนี้เหมือนจะบ้าเลือดชวนทะเลาะในตั้งไว้ก่อนไคโตะตั้งไว้ก่อนครับโอ้โหคู่นี้ชกกันต้องบอกว่าสนุกตั้งแต่ยกต้นๆเลยนะครับอ่ายกหนึ่งก็ออกแบบนี้ครับอ่ายกสองยกสามนี่ความมันเริ่มจะห้าดาวยกนี้อ้าวเดินต่อโดนดักแข้งไปก่อนครับไคโตะผลักไปโดนซ้ายครับอ้าวซ้ายอ่าเตะหยุดไม่หยุดครับเตะหยุดไม่หยุดครับ
โอ้โหดูครับแม่ต้องลงทุนครับไคโตะยกนี้ครับไม่สนแล้วครับสถานการณ์เป็นยังไงไม่รู้ครับไคโตะว่าผมมันสายบูสายลุยครับต้องบวกต้องแลกเดินเบียดเข้าไปครับแม่เป็นนักชกญี่ปุ่นไม่กี่คนแล้วครับที่สู้ในกับนักชกไทยได้ดีครับดูครับแม่เดินลุยเข้าไปครับเขาเรียกว่าฝ่าดงแข้งครับ เพชรโทนี่ตั้งแล้ววางแข้งซ้ายนี่แหละครับแม่เตะอร่อยแข้งดีเหลือเกินแต่ว่าไคโตะยังไม่หยุดยังไม่ยุบครับตอนนี้
โอ้โหนี่ครับมา ประเภทถอยหลังไม่เป็นอยู่แล้วครับไคโตะโอ้โหวงในมาวงในครับ มาเสียบเข้าไปเพชรโทแต่ว่าไคโตะในก็มีนะครับเป็นนักชกต่างชาติที่มานอกในนี่ครบเครื่องครบเครื่อง
ซ้อมกันยังไงครับออกอาวุธกันไม่หยุดเลยนะครับอ่าวันนี้นี่อ้าวเพชรโทมีแข้งโดนศอกไปเป็นมวยขวานะครับแต่ว่าวันนี้แก้เกมมาดีดแข้งซ้ายบ่อยๆครับเพราะว่าในอดีตนี่เขาบอกว่าไคโตะไม่ค่อยชอบมวยซ้ายเท่าไหร่นะครับเป็นมวยขวานะครับแต่ว่าแก้ด้วยการเตะซ้ายครับ
อืม แม่ถือว่าแก้เกมทำการบ้านมาดีครับทางด้านของเพชรโทแต่ว่าไคโตะยังไม่หยุดครับแม่ยิ่งเดินดูครับพยายามจะสับศอกขยี้ไปที่แผลครับเรียกเลือดให้มันออกมาเยอะๆครับ เหมือนนักมวยร่องเกมดูครับไคโตะสับศอกซ้ายอ้าวศอกขวามาอีกทีเอาแล้วครับเพชรโทอ้าวศอกขวาขึ้นไปดูครับฟันอย่างเดียวฟันฟันขวาดูครับแลกศอก
โอ้
ฟันแล้วครับฟันยับยับ
โอ้นี่ครับมาเลือดเลือดโอ้โหไคโตะเหมือนฉลามได้กินข้าวเลือดโอ้โหเอาวงในมาใครตีใครครับตอนนี้
อ่าสี่ยกนี่ต้องบอกว่าพลิกไปพลิกมาครับมีดีคนละอย่างนะครับมุมแดงนี่ก็มีลูกแทงเจ็บๆครับส่วนน้ำเงินนี่ก็มีศอกแหลมๆครับยกสุดท้ายนะครับติดตามเลยนะครับเพชรโท fighter มวยไทยกับไคโตะวอวันชัยครับไฟแรกที่ทั้งคู่เจอกันไม่ผิดหวังจริงๆครับ
ครับไคโตะออกมาเดินสักหน่อยแล้วครับในยกสุดท้ายขณะที่เพชรโทนี้มั่นอกมั่นใจในเกมของตัวเองครับดูครับ ว่าต้องชื่นชมแล้วครับมาถึงตรงนี้ครับ ยอดเยี่ยมทั้งคู่ครับดูครับไคโตะแม่ดึงออกมาอยู่ห่างๆเลยครับไม่เดินแล้วครับขณะที่เพชรโทเองก็มั่นใจครับ
และ เสมอกันครับโอ้โหมาดูไม่ออกจริงๆครับเพชรโทกับไคโตะเชื่อว่าภาคสองคงจะตามมาเร็วๆนี้แหละครับโอ้ยอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่ครับ มาผลการแข่งขันคู่เอกนำรายการครับเพชรโท fighter มวยไทย เสมอกับไคโตะวอวันชัยจากญี่ปุ่นแบบสุดมันเลยครับว่ายอดเยี่ยมยอดเยี่ยมด้วยกันทั้งคู่จริงๆเลยครับ